เสร็จสิ้นไปแล้ว
ภารกิจอะไรภารกิจ อันนี้ขอมอบให้กับน้องข้าวฟ่างนะกันนะครับผม
เอ้ยไม่ใช่ดอกทองค่ะลูกค่ะดอกทองถึงจะถูก อันนี้ขนมปังใช่ไหมถ้าอยากได้อะไรใหญ่ก็ต้องขนมปัง
ไม่รู้ว่าจุดยังไง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ แบล็คเมย์ ออนทัวร์ Vlog EP ที่ 6 ค่ะ
หนูใบเตยค่ะ
หนูข้าวฟ่างค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราตามพวกพี่ๆเต็งหนึ่งนะคะ มาออกงานเล่นดนตรีค่ะ แล้วก็เป็นงานลอยกระทงมาหาอะไรกินอร่อยๆกันด้วยค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่หนองนาท่อจังหวัดน่านค่ะ
ฝากพิธีกรมือใหม่ด้วยละกันนะครับผม เป็นยังไงไปดู เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ
มีคนเอาหมามาด้วย
ไหน
นั่นไงหมา
นี่ไงหมา
ไม่เนี่ยหมา
อันนี้ตากล้องนะฮะ เหมือนวันนี้จะไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวขอฝากตากล้องแล้วกันนะครับ
เตยเดี๋ยวถ่ายรูปกันไหมเพราะว่าไฟสวยมากอ่ะ โอ้ไฟสวยมากเลย คนเยอะมากเลยเนาะนึกว่าคนจะไม่เยอะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะ
เขาติดไฟกันเยอะแยะมากมายสายสมอน
ใจสมอง
ใช่ค่ะเพราะว่าก็คิดว่าเขาจะไปในเมืองกันนะคะ
มีหมาด้วย
แต่ก็ไปที่นี่กันเยอะอยู่นะคะ
อันนี้ขอมอบให้กับน้องข้าวฟ่างนะกันนะครับผม
เอ้ยไม่ใช่ดอกทองค่ะลูกค่ะดอกทองถึงจะถูก
เราจะไปซื้ออะไรเนี่ย
เออใช่เดี๋ยวเรามาตรงนี้ทำไม
เรามาถ่ายรูปค่ะเรามาถ่าย
อ๋อ ไหนบอกเขาขายของตรงไหนไม่เห็นมีใคร
เขาขายของกันตรงนู้นค่ะ
อ๋อเหรอ
เอาก็ได้อีกแล้ว
เราจะไปซื้อของกันนะครับ
หิวมากเลยแบบว่ารอข้าวก๋วยเตี๋ยวพี่หนึ่งไม่อิ่มเลยตอนกลางวัน
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรของฟรีมีอยู่จริงสำหรับฟางมีสแกนนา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 น
ตากล้อง เดี๋ยวเราจะไปไหนวะ
ให้ไปหาอะไรกินกันก่อนเพราะว่า
ไม่อยู่นี่
หิว
ไปหาอะไรกิน
วันนี้จะมาเต้นหน้าเวทีใช่ไหมฮะ
ใช่วันนี้จองหน้าเวทีไว้แล้ว
คือแต่งตัวติดแกมมากแต่ว่าก็คือ
จะมาเต้นหน้าห้านกัน
เต้นนะคะ
แกมมาแล้วฮะแกมมี่โก
แกมมี่เกิร์ล
เฮ้ยเขาติดประทัด
ประทัดแล้วอ่ะ
เราอยู่เวที
อ๋อ ไม่ได้เล่นนะฮะ ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะฮะเตะ
แต่ว่าซื้อมาแล้วแต่ว่าซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วงง
เล่นได้นะคะ แต่ต้องอายุมากกว่า 15 ปี ค่ะ
ก็คือเด็กกว่านี้เล่นไม่ได้
เด็ก
เด็กก็คือเล่นไม่ได้ค่ะ
เล่นกระเทียมได้นะฮะ
ใช้กระเทียมได้แต่ว่า ถ้าใช้ก็ให้มีผู้ปกครองนะคะ
ผู้ปกครองควรได้รับความแนะนำ
ควรใช้จักรยานในการรับชมด้วย
<laughs> มีกระทงแบบรักธรรมชาติด้วยจะเป็นขนมปัง
ขนมปัง
ใช่เวลา
มีกระเป๋ามี
อันนี้ขนมปังใช่ไหมถ้าอยากได้อะไรใหญ่ก็ต้องขนมปัง
ของกินเยอะแยะ
โอ้โห
ขนม
ปัง
ขนมเลยนะ
ปังเดี๋ยวเขาด่าดูไม่เอา อันนี้หมดแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มลับลับลับลาเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวดูเงินก่อน
บาร์บีคิวไหมคะนี่พกบาร์บีคิวมาด้วยค่ะปกติไม่พกนะเนี่ย
อุ้ยมีบาร์บีคิวด้วย
เออ
อุ้ย
มีอะไรบ้างเหรอคะ
อันนี้มันนี้มีซอสบาร์บีคิวด้วยใช่ไหม
ใช่มีจ้า
ร ส
นี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นหม่าล่าแล้วก็บาร์บีคิวค่ะซอสหม่าล่าซอสบาร์บีคิว
อ๋อ
หม่าล่าคือจี๊ดมาก
มันจะแพง
งั้นเอาสัก
ของหม่าล่าคือจี๊ดจ๊าดมาก
กินไหมกินไหมกินไหม
กิน
หนูกิน
กิน
เลือกเลยเลือกมา
เปิดไงอ่ะ
ไม่ได้เอาเงินมา
จะไหนเนาะ
เอาบอกว่าเปิดตั้งหลังไง
เออกะ
ใส่กล้องหน้าเลย
เอาอันนี้อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเคยกิน
เอาอันนี้สอง
ไม่ได้เอาเงินมา
เอา เฮ้ย
สองไม้นะคะ
ค่ะแล้วก็เอาปลาหมึก
ได้ได้ปลาหมึกกี่ไม้คะ
ปลาหมึก
สัก3 4
สามไม้
ไม่กิน
เอาไม่กินหรอเอา2
ปลาหมึกสอง
แล้วก็
เอาเห็นไหม
เอาเต้าหู้
เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้กี่ไม้ดีคะ
หนึ่ง
คุณพี่กำลังครึ่งเลย
เอาหนึ่งค่ะ
เต้าหู้หนึ่งไม้นะคะ
ค่ะ
ได้เลย
แต่ว่าถ้าเป็นบาร์บีคิวเนาะหนูไม่กินมาละ
ใช่
ถ้าเป็นบาร์บีคิว
ตากล้องกินอะไร
คืออะไร
ตากล้องกินอันนี้หรือเปล่า
ซื้ออะไรคะ
ก็อันนี้เป็น
ไม่ใกล้เกินเสีย
ไฟเย็นค่ะ
ไฟเย็นเหรอคะ
รูปหัวใจด้วยน่ารักเวอร์ไม่เคยเห็นเลย
กี่บาทคะกี่บาท
อะไร20
หน่อยให้หน่อย
เดี๋ยวโตพี่จะไปขอ
เอ้ย ไม่ได้แม่เขา
ต้องรีบนะ มีคนจองเยอะ
จะละ
ไปไหนล่ะไปไหน
ถ่ายเลยถ่ายมาถ่าย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นไฟเย็นรูปหัวใจกันไม่เคยเห็นเลย
ไม่รู้ว่าจุดยังไง
ไม่ติดว่ะ
จุดตรงไหนจุดตรงข้างล่างนี่
เออ
ไหนคุณมัน
หัวใจบอกเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ติดจริงว่ะพี่
เออเดี๋ยวก็ติดอ่ะ
ไฟแช็กปลอมหรือเปล่า
อุ้ยมันเปลี่ยนสีด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่กลายเป็นสีเขียวอ่ะ
รอมันร้อน มันร้อน
ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เอ้ย
แต่หน้าคน วันนี้เราจะมาเล่นดนตรีกันหรือว่าจะมาเล่นประทัด
เออเรามาเล่นประทัด จะหมดแล้วของหนูจะหมดแล้วอ่ะ อุ้ยเพลงมันมากฝั่งนู้น
ไม่ได้ยินหรอกไมค์มันตัดเสียง
ไม่เป็นไรหนูมัน อ่ะตะกล้อง
เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เอาไปที่เขาฟังรักเด็กอ่ะ
พี่หนูอยากเสี่ยง
รักเด็กไม่ขาย
จะเอาทุกอย่าง
โอ้น้องตกใจ
ก็เอามา
อ่ะถือ
<laughs>
น้องอยากเล่นเฉยๆแต่น้องกลัว
ใช่ไหม
อันนี้กับอันนี้อะไรสวย อันนี้สวยเนาะ
พี่สองคนสวยไหมครับ
คน สวย
แล้วครับได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ซื้อน้ำอัดลมด้วยดิเพราะว่าหนูแก๊น
อย่าลืมไปเต้นหน้าเวทีนะ
นี่เราได้มาแล้ว มันเป็นบาร์บีคิวเนาะไม่ใช่หม่าล่า เพราะว่าไม่กินเผ็ดกัน นี่
อ้าวเหรอ
มีตัวหยิบเอา
บาร์บีคิวไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ด
ยังไม่กินได้ไหม
แต่มันไม่ชาลิ้น
กูยังไม่หิวอ่ะ
เดี๋ยวไปกินนะฮะ เต้นระวังรถ
ระวังคนด้วยนะเต้ย
หนูหิวอ่ะ
วันนี้เรา
ตากล้อง ต้องระวังคนนะคะ
วันนี้เราไม่ได้ลอยกระทงนะ
วันนี้เรามาหาอะไร
วันนี้เรารออะไรคะ
ลอยกระป๋องฮะแต่จะเอาออกกล้องไม่ได้
ลอยกระป๋อง รออะไร
เอาไปดูเลยละ ดูสาวอย่างเดียวละ
อร่อยอ่ะ
ตากล้องไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ดูสาว
แหมดูสาวขายซูชิอย่างเดียวเลยนะเพื่อนเหรอ
หรอ
เพื่อนสนิทครับครับปู
อ๋อเพื่อน
เดี๋ยวเราขอตัวไป standby หลังเวทีก่อนนะครับผม
มาเชียร์รองเท้าให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกรอบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก็คือแบบร้อนมากตอนนี้ก็คือแบบว่าเพื่อนผมแล้วคือตอนเนี้ย
ก็คือไม่ไหวแล้วอ่ะ
เขาประกวดนางนพมาศอยู่
ก็อยากให้ทุกคนมานะคะมันเป็นงานที่สนุกมากถ้าปีนี้ไม่ได้มา
ปีหน้า
ปีหน้ามาก็ได้นะคะ
ก็มีอีก
ปีหน้ามีนะคะ
ทำอะไรครับ
กระเทียมไง
ฮะ
กระเทียม
นึกว่ากะทิ
เดี๋ยวจะเอาไปใส่ส้มตำ
ครับผมหลังจากเสร็จสิ้นนะครับรอบที่หนึ่งนะครับก็อย่างที่เรียนกับทุกท่าน
เหลวฟัน
เสียวเลยเหรอ
ขออนุญาต
<laughs>
เอาใหญ่เลย ว่าส่งต้องไม่ยืนเรงให้กับเราเพลงในจังหวะที่ดี อายักย้ายสายเอวเขาพี่ซ้ายพี่ขวาพี่แล้วก็ลองมีสบาย โอ้ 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 โอ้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 ละนา
บัก
แดนเซอร์ลูกคอยนักทักมีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์แต่แรงเป็นแรงเมื่อเกิดใจพากันดูต่อไป เวลาลองดู ขอดูเอวสาวๆแม่บ้านหน้าเวทีหน่อยเลย โอ้โหสุดยอดมากเลย เอาสู้เขาสู้เขาสู้เขา
ที่บนเวทีแล้วกันนะครับ ถ้าไม่มารับรถนะฮะเราจะลักรถไปแล้วนะครับ เป็นกุญแจโตโยต้าแน่นอนนะครับนี่นะฮะใครที่รู้ตัวว่ากุญแจรถโตโยต้าหายนะครับมาติดต่อรับได้ที่เวทีนะครับถ้าไม่มาติดต่อรับเดี๋ยวเราจะขโมยไปเลยนะครับ ตามละนั่งเลยมาเอามาตอนสาม สองเอวสอง สาวดูสิยังสวย อยากจะเข้าไปบอกว่า เย้ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา ทุกอย่างโลกนี้สดใสขึ้นทันตา เย้ ถึงเวลาที่ต้องจากใคร เข้าใจสักคน ยังไหวอยู่ไหม หมดแก้วสองคน สองคน เวลาที่เธอส่งยิ้มมา โลกนี้สดใสทุกทางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ที่เธอทำเฉยฉันเองกล้าตาย อยากจะเป่าไฟบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา ยังดังโลกนี้สดใสทุกทางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ใจ
อย่าให้เขาด่าละจงพึงสังวร แฟนตั้งเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเขาเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน พอจะไป
ยังไม่ถึงครับพี่น้อง
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วกันนะครับผมโอ้เที่ยงคืนเกือบครึ่งนะฮะขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมสนุกแล้วกันนะครับเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ EP 6จบไปแล้ว ที่ขอกล่าวว่าขอบคุณค่ะ ตามแบล็คเมย์ด้วยนะคะก็จะมีหนูมากวนตีนอยู่เรื่อยๆขอบคุณค่ะขอบคุณที่ขอบคุณค่ะ อย่าด่าหนูนะ ห้ามด่าหนูนะ มันเสร็จสิ้นไปแล้ว
ภารกิจอะไรภารกิจ
เอาใหม่ภารกิจก็จบแล้วค่ะ EP 6ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะมี EP 7 8 9 10ต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกัน EP หน้าครับขอบคุณครับ